รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Night TV ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
อาเซียน Together
ไม่เจอกัน1สัปดาห์นะครับรู้สึกคิดถึงกันเลยเนาะ
ค่ะ
คิดถึงเหมือนกันครับ
ดูน้องๆว่าตื่นเต้นตื่นเต้นไหมครับ
ใช่
อ้าว
เต้นตื่นเต้น
แต่ก่อนจะไปคุยกับน้องๆเนี่ยนะต้องมาถามหัวหน้าทีมกันก่อนว่าสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมาไปเตรียมความพร้อมอะไรยังไงที่จะมาชนะคู่แข่งกันบ้าง
ค่ะ
โอ้โห
คือขอบอกเลยนะคะว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแพรเตรียมตัวหนักมาก
อ่ะ อืม
ทำการบ้านทุกอย่างค่ะทุกครั้งทุกวันทุกเวลาต้องยืนหน้ากระจกค่ะแล้วก็ต้อง
อืม
อ่า
เลือกว่าเราจะชูมือซ้ายขึ้นหรือมือขวาขึ้นเมื่อเรากำชัยชนะนะ
เพราะว่า4 สัปดาห์ที่ผ่านมา
คือ ครับ
เขาชนะมาหมดเลยครับ
คลิกคลิกคลิก
ผมบอกก่อนพี่อาร์มผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นจังหวะที่ผมชงพอดีมันไม่ได้เกี่ยวครับมันเป็นไม่ใช่ปีชงด้วยครับชงหลายอย่างชงสาวๆดารานักคิดบ้างชงเยอะ
ปีชง อ้าว
ก็นี่ไงมัวแต่ไปชงคนนู้นชงคนนี้ไงก็เลยไม่เคยชงชัยชนะเลยไง
ไม่ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ
อันนั้นนะพี่เข้าใจ
น้องๆน้องๆทีมสีแดงไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมนะฮะนำน้องๆนะครับในทีมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปเข้าสำนักนะฮะฝึกต่างๆมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักไม่ว่าจะเป็นเส้าหลินครับผมพักยาจกหรือว่าง้อใบนะครับไปฝึกวิทยายุทธเนี่ยเพื่อเตรียมตัวมาสู้กับสีน้ำเงินเนี่ย
สำนักไหนบ้าง โอ้
แน่นอน
เดี๋ยวเราเนี่ยแข่งเรื่องความรู้ของอาเซียนเราไม่ได้ไปออกกำลังกายแข่งกำลังภายในนะคะพี่รอนคะ
เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนครับพี่อาร์มเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะที่จะมาสู้กับสีน้ำเงินได้
อ๋อ คือคุณจะบอกว่ากายพร้อมใจก็พร้อมอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ถูกต้องเลยนะ
ใช่ไหม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ต้องพร้อมทุกอย่าง
เอาอย่างนี้10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะเอา
อ่ะ
ครับ
ลูกทีมคุณมาให้ดิฉันดูเลยดีกว่า
ได้เลยได้เลยนะฮะงั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวทีมสีแดงเนี่ยจะขอแนะนำนะฮะน้องๆในทีมก่อนเลย
นี่
ค่ะ
นะครับวันนี้สีแดงของผมนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับให้กับน้องๆจากโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมครับ
มาพูดถึงฝั่งแพ้บ้านดีกว่าค่ะ
สีน้ำเงิน
ใช่แล้ว
วันนี้มั่นใจชนะชัวร์
คือเอาเงี้ยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแล้วดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันครับพี่อาร์มวันนี้
ตอนนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะโรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์
แต่วันนี้ครับก่อนที่ทั้งสองทีมจะไปสนุกกับเรากันในนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together นะครับ
ครับ
วันนี้มีโชว์พิเศษ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศเลย
โอ้
กับโครงการอย.น้อย Music and Song Contest ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ เป็นกิจกรรมที่น้องๆเยาวชน
ครับ
วัยรุ่นไทย เป็นนักเรียนเนี่ยนะครับ แต่เป็นสมาชิกของอย.น้อยครับ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของสลากนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีปริมาณความหวาน ความมัน
อืม
ความเค็ม
ครับ
มากน้อยเหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหนกัน จากนั้นนำเรื่องราวเหล่านี้มาแต่งเป็นเพลงคอยเตือนเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเพลงรณรงค์ที่น้องๆแต่งกันเองกับอย.น้อยครับ
สุขภาพจะดีเริ่มต้นที่นี่จะมีประโยชน์กินแล้วไม่เกิดโทษมีประโยชน์ดูอาหารและยา กินอาหารให้มีประโยชน์ไม่มีโทษต่อร่างกายรสจัดหวานมันเผ็ดระวังจะเสร็จให้เบาเอาไว้ สุขภาพจะได้แข็งแรง ไม่มีโรคแทรกแซงอยู่อย่างปลอดภัย ก่อนซื้อหรือจะใช้ยาฉลากก่อนนะจำให้ขึ้นใจ อย่าหลงโฆษณาชวนเชื่อฟังแล้วน่าเบื่อไว้ใจไม่ได้ร่างกายปลอดภัยไว้ก่อน พึ่งสังวรบอกต่อกันไป น้ำมันอย่าใช้ทอดซ้ำขอร้องอย่านำเอามาทอดใหม่ อาหารต้องสดสะอาดรับรองไม่พลาดชีวิตสดใส อย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำ ขอจงจดจำอย่านำมาใช้ กินอาหารให้ถูกสัดส่วนขอเชิญชวนรักษาอนามัยบริโภคทั้งนมและผัก รักนะจ๊ะจึงได้บอกให้กินผลไม้ให้เป็นประจำอย.บอกย้ำเพื่อสุขภาพพลานามัย ขอบคุณค่ะ
มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญเลยเชิญน้องๆเลยครับ
โอ้โห อ่ะมาเข้าแถวกันหน่อยดีกว่านะครับ
นะฮะ น่ารักมากพี่อาร์มครับผมก็เดี๋ยวให้น้องๆครับแนะนำตัวแล้วก็ลองบอกซิว่าตัวเองเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
ตัวแทนเลยครับ
นะตัวแทนเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนศรีศักดิ์สุวรรณวิทยา จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
พี่รอนอยากทราบครับผมว่าตัวของไอเดียเพลงครับได้ไอเดียมาจากอะไรบ้าง
ครับ
ก็ได้ไอเดียมาจากโครงการอาหารและยาของอย.น้อยเกี่ยวกับฉลากของสินค้าค่ะ
คือบางอย่างต้องบอกเลยว่าเป็นอันตรายจากว่าเรา
ครับ
ใช่
ใช้ผิดวิธีแล้วก็ก่อนซื้อทุกครั้งต้อง
ใช่ค่ะ ต้องดูฉลากค่ะ
นานสำคัญที่สุดเลยนะฮะนี่คือใจความสำคัญเลยจากการแต่งเพลงแต่งเองด้วย
ถูกต้องเลยสำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ พวก
แต่งเอง
นานไหม
เราช่วยกันก็ประมาณ1 เดือนเศษค่ะ
1 เดือนเศษซ้อมอีก2
เสร็จ
อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
การประกวดในครั้งนี้นอกจากได้ถ้วยรางวัลเกียรติยศกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้อะไรอีกบ้าง
ได้รับความรู้นะคะจากทุกท่านที่เกี่ยวกับอาหารฉลากของยา ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ได้เผยแพร่ให้กับบุคคลทั่วไปนะคะ
ครับ
ได้รับรู้เกี่ยวกับของอาหารฉลากและยาค่ะ
ครับผมนี่คือโครงการดีๆของอย.น้อยจริงๆแล้วเนี่ยทางอย.น้อยเนี่ยเขาก็มีโครงการดีๆแบบนี้ทุกปีนะครับมีการเข้าแคมป์ทำกิจกรรมแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าประกวดอย่างเดียวยังมีพาไปทัศนศึกษาด้วย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะโรงเรียนไหนสนใจติดตามได้
ครับ ได้ความรู้ ใช่ครับเพราะว่าผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วความรู้เนี่ยมันมีอยู่รอบตัวครับยิ่งทำออกมานะครับนำเสนอเป็นบทเพลงด้วยผมว่ามันจำง่ายแล้วก็มันสนุกสนานเพลิดเพลิน
อ้าวละฮะวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง6คนจากอย.
ได้ครับ
น้อยด้วย
ขอบคุณนะครับน้อง
ขอบคุณค่
ครับ
ๆสุดยอดมากครับ
ะ
มาเดี๋ยวไปพักกันก่อนนะจ๊ะโอ้โห
มาเลยเชิญเลยครับ สาวๆด้านนู้นเลยพักกันก่อนนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนพี่อาร์มรู้สึกว่า มีใครบางคนหายไปใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใครหายอ่ะ ว่า
ตะกี้นี้เห็นบอกผมว่าเห็นจะแวะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าเหมือนจะไม่ทำพิธีกรรายการนี้แล้วครับ
จะเลิกแล้วเหรอ
จะเลิกทำแล้วครับ
คือพี่แพรเลิกคนเดียว
ใช่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เราสวัสดีน้องๆไปแล้ว
ก็ขอสวัสดีอีกรอบนึง
สวัสดีไปแล้ว
เมื่อกี้แอบหายไปแป๊บเดียว มีใครจะเขี่ยหนูทิ้งจากรายการคะ
ก็เขาสัมภาษณ์เรื่องอย.น้อยไปตั้งนานนี่คุณหายไปไหนมา
นี่หายไปไม่ใช่ว่าไม่ทำงาน ทำงาน
แล้วหายไปไหนมาครับ
ทำอะไร
หายไปทำอะไร
คุณคะ รายการของเราเนี่ย นอกจากจะมีเรื่องราวดีๆ แล้วเราก็ต้องมีดารานักคิดเข้ามาอยู่ร่วมในรายการด้วย ซึ่งวันนี้แพรเนี่ยลงทุนค่ะ เปิดตัวแฟน
เฮ้ย
แต่
คุณจะบอกว่า3คนนี้คือแฟนคุณ แล้วเขาเคยรู้ใช่ไหมว่าเขาเนี่ยมีคุณเป็นแฟน
เรียก พี่อาร์มคะเราอย่าพูดแบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าดารานักคิดที่แพรหามาในวันนี้เขาจะเป็นใคร
ครับ
และเขาจะหล่อล่ำเท่ขนาดไหน และทั้งหมดจะเป็นแฟนแพรหรือไม่ ไปพบกับพวกเขาเลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อีกคนนึงครับผม
เดี๋ยว ไม่ใช่พวงมาลัย
อ๋อเอามาดูว่าโทษทีครับ
ต้อนรับทั้ง3คนครับ
สวัสดีครับ
เคลียร์ก่อนนิดนึงเมื่อกี้แพรเขาบอกว่า3คนเนี่ย เป็นกิ๊กเขาเคลียร์
เดี๋ยวฮะกิ๊กก็อะไรฮะไม่ใช่แบบว่าทีมงานบอกว่าหยิบมาให้เขาแล้วได้เพิ่มคนละ1,500เหรอฮะ
พี่เพชรจ้า
ค่าตัว1,500ที่เพิ่มมา
เขาจ่ายเอง
จากหนูเอง
ของงบในเลยนะ
เก็บไว้ก่อน
1,500 1,500มันใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้เป็นแฟนนะ
ไม่ใช่
เพราะหลุยเวลาเขาไปไหนไปไหนเนี่ยเขามีคนนึง
เขามีแล้ว
เขามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เป็นตัวเป็นตนเลย
รายการนี้เขาจะมาผ่าชีวิตคู่กันเหรอฮะ
ไม่ของผมนี่
น่ากลัวนะ
มีเป็นตัวเป็นตนเลยบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจไม่เห็นแต่ชอบดื่ม
ทำไมครับ
กุมารครับผมจะบ้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยต่างคนเขาก็ต่างมีแฟนอยู่แล้วอันนั้นเรื่องจริง
แล้วคุณก็จ่ายเขาคนละ1,500
ไม่ไงก็หนูก็ช่วยทีมงานหนูก็ออกตัวไปก็ไม่มีอะไรก็แค่อยากได้กุหลาบบ้างอะไรบ้างทำไมพี่อาร์มต้องพูดเรื่องนี้ด้วยหนูไม่เข้าใจ
มันยาใส่
โถโถอุตส่าห์วางแผนตั้งนานสุดท้ายความจริงก็ปรากฏช่วงหน้ามาคุยกับพี่ๆดารานักคิดกันครับว่าพวกเขาหลงคารมพี่แพรของเราได้ยังไง
ย้ายแล้วจ้า นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ขอย้ายเวลาความสนุกมาเป็นทุก6โมงเย็นวันพฤหัสบดี ย้ำนะคะทุกวันพฤหัสบดี6โมงเย็นพบกับคำถามชวนคิดสกิดให้เรียนรู้เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป